รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับคุณผู้ชมครับในชีวิตของคนเรานะครับย่อมเจออุปสรรค ปัญหาเยอะแยะต่างๆมากมายเข้ามาในชีวิตมันอยู่ที่เราว่าเราจะสู้หรือยอมแพ้ เหมือนกับบุคคลต้นเรื่องในวันนี้นะครับซึ่งชีวิตเขาประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในชีวิตแต่เขาเลือกที่จะสู้อย่างไม่ยอมแพ้วันนี้เราจึงเดินทางมาที่จังหวัดสงขลาอำเภอรัตภูมิเพื่อมาให้กำลังใจผู้ชายคนนี้ครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
ครับผม
ชีวิตของคุณสนิทที่เคยมีร่างกายแข็งแรงขยันทำงานหนักเอาเบาสู้แต่ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงด้วยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว
เมื่อก่อนเขามีลูกมีเมียอยู่อยู่ที่เทพา เมื่อก่อนนั้นป้าก็อยู่เทพาเหมือนกัน แล้วทีนี้ป้าเขาย้ายมาอยู่นี่ เขาก็อยู่เทพาแล้วทีนี้เขา ไปสบอะไรอุบัติเหตุนี่แหละ แล้วเขาไปอยู่โรงพยาบาลตั้งสี่สิบห้าวันไม่ฟื้นเลย บีบไม่หายก็เลยเอากลับมาบ้าน อยู่กับเมียแล้วแล้วเมียทิ้งไปซะลูกเมียทิ้งไปซะเขาไปอยู่อะไรอะสุโขทัยซะเมียเขา
ในวันที่ชีวิตแย่ที่สุดแทนที่จะจมอยู่กับความทุกข์คุณสนิททำใจและสู้กับชะตาชีวิตด้วยการมาอยู่กับพี่ชายและพี่สะใภ้ให้พี่ชายช่วยต่อรถเข็นสำหรับคนพิการถอรถออกไปเก็บขวดตามที่ต่างๆเพื่อนำมาขายสร้างรายได้ประทังชีวิต
เป็นคนขยัน เป็นคนทำงานดีทำมาหากินได้ป้าก็เอ็นดูมันอยู่ ทำกับข้าวกับปลาให้มันกินอยู่ข้างนั้นซักผ้าซักอะไรให้เนี่ยถ้าไปไหนทุกวันนี่นะเนาะสมมติป้า ไปไหนลุงไปไหนฮะนะ ป้าก็ดับข้าวไว้ให้มันก่อนนะ ต้องเอากับข้าวไว้ให้มันก่อน แล้วถ้าป้ามาก็ ไว้ใจไว้มันกินข้าวแล้ว
ทุกวันนี้คุณสนิทยังคงออกไปเก็บขวดเก่าๆมาขายเพราะตนเองไม่อยากเป็นภาระให้กับพี่ชายและพี่สะใภ้แต่ทว่าด้วยอายุที่มากขึ้นเรื่อยๆของสมาชิกแต่ละคนไม่รู้ว่าอนาคตของคุณสนิทจะเป็นอย่างไรต่อไปซึ่งช่วงหน้าไปให้กำลังใจพวกเขากันครับ จากอุบัติเหตุครั้งเดียวได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณสนิทต้องกลายเป็นคนพิการสูญเสียทั้งร่างกายอาชีพและครอบครัว ยังดีที่มีพี่ชายและพี่สะใภ้คอยให้กำลังใจทำให้คุณสนิทลุกขึ้นสู้กลายเป็นภาพชินตาและสร้างแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตให้กับคนที่พบเห็น เมื่อรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังได้ทราบเรื่องราวจึงเดินทางมาที่จังหวัดสงขลาเพื่อมาให้กำลังใจและต่อยอดความหวังให้กับคุณสนิทกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ้านพี่สนิทอยู่ไหนคนไหน
บะ
นั่นค่ะ
ฮะ
ข้างไหนนะ
ตรงนี้
แล้ว
อ๋อหลังนู้นเหรอ
แล้วพี่สนิทอยู่ไหนพี่สนิท
อยู่
นั่ง
อยู่ที่นั่นเหรอครับขอบคุณมากครับ
แล้วเขาเป็นอะไรกับเขาเป็นอะไรกับทิปนี่ปะ
เป็นน้องชายผม
เป็นน้องชายแท้ๆเลยเหรออืม
พี่สนิทใช่ไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ บายดีครับนี่เป็นไรเป็นไรอ่ะ
รถล่มไหม อันนี้ทำอะไรไปขายใช่ไหม ไปขายหมดนี้เท่าไหร่หมดนี้อ่ะ สามบาท เนี่ยนะสามบาท
ในที่สุดเราก็ได้พบกับคุณสนิทและสมาชิกในครอบครัวทั้งหมดไปย้อนฟังเรื่องราวการสู้ชีวิตของพวกเขากันครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับพี่สมศักดิ์นะครับซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของคุณสนิทนะครับแล้วก็นี่พี่สะใภ้คือป้าผันนะครับซึ่ง
ป้าพัน
สองคนนี้คอยดูแลคุณสนิทนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับ พี่สมศักดิ์เพราะว่า
คุณสนิท
พี่สนิทไม่สามารถที่จะคุยกับเราได้เป็นตามปกตินะฮะ
คุยได้แต่อาจจะ
ช้าไปอะไรประมาณนี้นะครับ
<laughs> ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ
ก่อนหน้าที่จะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรขึ้นเนี่ยตอนนั้นคุณสนิทเขาเป็นยังไงบ้างครอบครัวเขาเป็นอะไรยังไงดีไหม
ดีครับ เพราะว่าช่วงนั้นก็ทำงานปลูกผักอะไรทำทำสวนนะ
บางลำ
เขาเป็นคนขยันไหม
มันขยัน
แล้ว
อุบัติเหตุ
ยังไง
มันเกิดอะไรขึ้นเออมัน
ยังไง
ขับรถขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
เนิน
แบบว่า
เขาขับรถหรือมอเตอร์ไซค์เหรอ
ครับมันมันค่ำแล้วนะเขาทำทางถนนใหม่ถึงทำเป็นเนินอย่างเนี้ย
ขับแล้ว อ่า อืม
ถึงไม่รู้กลับมากลางคืน
ขึ้นเนิน
คืนเราถึงเอาหัวลงแล้ว
ลงหัวลงคว่ำเองเนี่ย
อ่า
อยู่โรงพยาบาลสี่สิบห้าวันสลบ
อยู่โรงพยาบาล
แล้วตอนที่เขาเกิดอุบัติเหตุนะแล้วใครดูแลเขาอยู่อ่ะ
เนี่ย
ป้านี่มั่งเมียเขามั่งไปเปลี่ยนกันดูแล
ว่า พออยู่กับปีได้เมียเขาไปแล้ว
ไปทำงานค่ะ
อ่าลูกๆไปไหนหมดครับ
ลูก
ลูกๆเด็กอยู่เลยตอนนั้น
ไปกับแม่หมด
แม่เอาไปหมด
แม่ไปหมด
อ๋อแม่ไปด้วย
ครับ
อ่าพี่สนิทก็เลยอยู่คนเดียวพี่สมศักดิ์เห็นว่าเป็นน้อง
ครับ
ก็ต้องเลี้ยงดูแล
พาไปนวดไปบีบก่อน
ไป
พาไปบีบไปบำบัด
กายภาพบำบัด ไปกายภาพอืม
ป้าเนี่ยไปอยู่กระท่อมคุยอยู่กระท่อมกับน้องสนิทเนี่ย
อืม
ทำกับข้าวให้เขากิน
เขาลุกขึ้นมาทำอาชีพไปเก็บขวดมาขายไปอะไรยังไงยังไงฮะ
ตื่นสั่งไปหา
พอพอ
เขาคิดเอง
เขาคิดเองเลยเหรอ
พอผมไม่อยากให้ไปทำกลัวอันตรายเดี๋ยว
เออ กลัว
อ่า
รถชนมั่ง
อันตราย
อ่า
รถชนสองครั้งแล้ว
ไปเก็บขวดนี่เหรอ
ครับ
นั่นไง เก็บขวดให้
รถยนต์
วันหนึ่งเขาได้
ไปโรงพยาบาล
วันเท่าไหร่เก็บขวด
ขวดก็ได้ประมาณ
ถ้าเขาให้มาก
สิบบาท
ก็ได้สามสิบ
เมื่อกี้ผมเห็นรถลุงสนิทอ่ะดูเขารถเขาเก่าๆนะ
นั่นน่ะอยากได้รถเนี่ยนี่เพราะว่าเปลี่ยนยางบ่อยเนาะ
ผมถามนิดนึงว่ารายจ่ายหรือว่าอะไรเนี่ยมีเยอะไหม
มันเยอะเหมือนกัน
มีค่าอะไรมั่งเกี่ยวกับเกี่ยวกับลุงสนิทอ่ะ
หมอไปโรงพยาบาล
หาหมอ
ก็ไป ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ไม่กี่บาทกัน
ไม่เท่าไหร่นะแล้วรายรับอ่ะมาจากไหนบ้างลุงลุงสมศักดิ์ทำอะไร
ครับผม ผมแทงฟาร์มจ้างกัน
เกี่ยวปาล์ม
ไปเกี่ยวปาล์ม
ครับสิบห้าวันได้ครั้งหนึ่ง
ก็ อ๋อสิบห้าวันในครั้งหนึ่งได้ครั้งทัดเยอะไหม
ครับ ได้บางทีก็พันหนึ่งมั่งไม่ถึงมั่ง
ทุกๆวันเนี่ย
ค่ะนั่น
ป้าผันกับเอ่อเอ่อลุงสมศักดิ์เนี่ยเอ่อดูแลทำหน้าที่อะไรกับ
อ่าคุณสนิทวันหนึ่งเช้ามาต้องดูแลอะไรเขามั่ง
กับกับคุณสนิทบ้าง
ถ้าไปเอาข้าวให้กิน
ก็ซักผ้าหุงข้าวให้กินเท่านั้นนะ
เอาข้าวให้กินผมเอายกข้าวไปให้กินที่โน่น
ค่ะ
ถามจริงในใจเลย
ครับ
รักน้องไหม
รักครับเพราะว่าสายเลือดเดียวกันถึงคนอื่นเขาเขาเขาไม่ชอบเขาไม่รัก
เราต้องดูแลกันจนกว่าใครจะตายกันไปข้างหนึ่ง
นั่นไง
ครับ
ถูกต้องไหม
คิดว่าเพราะนั่นไง
ครับอยู่อย่างนั้น
อย่างนั้นเลยนะ
ครับ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวันนี้ทางรายการจะมอบเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมถุงยังชีพหนึ่งถุงนะครับเอาไว้ต่อสู้ชีวิตครับ
ครับขอบคุณครับ
เห็นไหมครับชีวิตของคุณสนิทนะฮะดีนะครับว่าหนึ่งผมเห็นไว้ว่า ความเป็นพี่เป็นน้องคือตัดไม่ขาดอะ
เลือดย่อมข้นกว่าน้ำเป็นพี่ชายที่ไม่ทอดทิ้งน้องอยู่แล้วนะครับ
นะ แล้วอีกอย่างเข้ามาแล้วเนี่ย
อืม
มาแล้วไม่ไปเป็นภาระของใครโดยการออกไปหาของเก่าขาย จะได้สักสิบบาทยี่สิบบาทสิบบาทเขาก็ถือว่าเขาได้ภูมิใจได้ทำมาหากิน
ครับผมชะตาเนี่ยกำหนดชีวิตคนนะครับแต่เราเป็นคนกำหนดเส้นทางเดินจะสู้หรือยอมแพ้ครับผม
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหมดเวลาลงแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณเรื่องราวการสู้ชีวิตของคุณสนิทแก้วแสงอ่อนและคุณสมศักดิ์พี่ชายที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.